สวัสดีครับ เออพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็มาชมสวน อ่าทุเรียนกันนะครับเห็นบ่ทุเรียนอยู่ อำเภอกันทรลักษ์ นะครับ เห็นบ่สวนทุเรียนภูเขาไฟของแท้เลยพี่น้อง โอ้ยกระตาเอออ่อนซ้อนของเพิ่น เห็นบ่สวนเพิ่น เอออยู่เขตตำบลภูเงินนะครับ อยู่ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นี่โอ้ยกระตาอ่อนซ้อน เบิ่งฝากเอาไปเบิ่งไกลๆ นี่ครับทุเรียนภูเขาไฟ อ่าของแท้เลยนะครับเห็นบ่โอ้ย ตาอ่อนซ้อนของเพิ่น เห็นบ่พี่น้อง ตาอ่อนซ้อนของเพิ่นได้นี่บ่ทุเรียนของแท้เลย โอ้แม่กับ แม่ป้าก็มานำนะครับ นี่มาเบิ่งสวน เออทุเรียนของแท้ เออทางบ้านห้วยไม้เพิ่นมาแต่กรุงเทพเพิ่นก็พามา ชมสวนทุเรียนเออนะครับ บรรยากาศ เออของสวนทุเรียน งามงาม นี่หน่วยสุกเต็มที่นะครับ โอ้ยจังแม่นงามคัก บรรยากาศอยู่ในสวน เออดินเพิ่นก็ดีดินแดง นะครับปลูกทุเรียนงามงาม บรรยากาศ เอออยู่ในสวนในหยังสิโอ้ยบรรยากาศดี เออนะครับ เมื่อนี้ก็ แดดออก อากาศก็แจ่มใสนะครับ เนาะ สวนเพิ่นก็กว้าง นะครับ อยู่ที่หมู่บ้านซำตาล่ม อำเภอกันทรลักษ์นะครับ เขตตำบลภูเงิน ทางให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันสุขุสุขคนนะครับ อ่ะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ